อะไรไม่รู้เนี่ยคนพาข้อมหวายเฮ้ยปลาตาม มีตัวตามนะเมื่อกี้
ตกใจเสียงท่าน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ยินเสียงสายหื่นก็ตกใจแล้วเนี่ย
ไม่เคยหื่นเลยจริงเอ้ยอะไรเหยื่อหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะเนี่ยคนพาเข้าหมายอ่ะพามาแห้วไม่รู้เนี่ย คนพาเข้าหมายอ่ะจะพาแห้ววันนี้ละบ้างเนี่ย
เราจะพาไปที่ไม่มีปลา
เออเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เออหาดูที่เอาจะมีตัวไหมเอา ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะน้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาลองสืบหมายน้าสมนะ มาลองดูนะจะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่านะ โอเคครับน้าสมมาแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นน้าสมมาแล้ว โอเคลองตีดูก่อนนะไป โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ หลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย พุ่งมาตุ้มเลย อย่ามาทั้งยาทั้งรอยเลยกระบี่เลย โอ้ตัวไซส์ครับ ไซส์สุดยอดโอ้โห ขึ้นก่อน ไซส์โลเลย ไซส์โลเลยนะ อ๋อกับเหยื่อหำยางโอ้ไม่ก้อนนะครับ มาบุ้มเลย นี่ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ไซส์โลไซส์โล เหยื่อหำยางโอ้ไม่ก้อนครับตัวนี้สีดำหัวแดงนะ นี่ครับเต็มปากเลยพุ่งมาบุ้มเลย โอ้ยโอเคครับ ไซส์อย่างงามนะครับ ไม่โอเคครับถ่ายรูปก่อนนะครับ เป็นหมายของน้าสมนะครับน้าสมหมายแตกนะ น้าสมอยู่นู่น อยู่ตรงนู้นเลยกำลังตามมาเรานำหน้ามาก่อนครับเราต้องทิ้งนำหน้าก่อน ไม่ได้เราแห้ว <laughs> โอเคถ่ายรูปก่อนนะ ฮะ วะ ตัวไหนดันน้ำก็ไม่กัดจริงนะ แปลก ตัวไหนดันน้ำมามันดันน้ำไม่กัดมันก็ไม่กัดอ่ะ <laughs> แปลกไปเนี่ย เออ อยู่โล่งๆพุ่งมาใส่ ง่ายๆเลย ไปครับไปหมายต่อไปนะ หนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้นะตัวเบลอเลยนะ นี่น้าสมได้ตัวเล็กอยู่เลยครับ ผมจับตัวใหญ่ไปแล้วน้าสมได้ประมาณสองตัวแล้วมั้งแต่ตัวเล็กนะ แต่ผมตัวเบลอเลย <laughs> ไปครับน้าสมนำหน้าไปแล้วยังไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันเป็นหมายเขานะ เราต้องนำหน้าเขาไปนะ โอเคครับดูตัวต่อไปกันนะ ไป